สวัสดีค่ะ พบกับ พี เค Studio รูปแบบวิดีโอนะคะ วันนี้จะมาทำอะไร จะทำ how to ten minutes for Bobbi Brown Girl ค่ะ สวยใสใน สิบนาทีสไตล์สาว Bobbi Brown นะคะ มาเชิญชมกันเลยค่ะ สาว Bobbi Brown อันดับแรกค่ะ ต้องลงคอนซีลเลอร์ใต้ตากันก่อน เพื่อปรับรอยคล้ำใต้ตาให้เข้ากับสีผิวหน้าก่อนนะคะ ค่ะ เลือก shading สีที่เหมาะกับรอยคล้ำใต้ตาของเรา ลงก่อนค่ะ ตามด้วยรองพื้นค่ะ แล้วแต่ถนัดค่ะ แบบ stick แท่ง แบบ brush ครีม จะเป็นแบบฝุ่นแป้ง ลงได้เลยค่ะ ตามถนัดของเรานะคะ อย่าเพิ่งลงที่เปลือกตานะคะ เน้นกรอบหน้าก่อนค่ะ ตอนนั้นตามไปด้วยคิ้วค่ะ การเขียนคิ้วเป็นการหัวใจหลักของหน้านะคะ เขียนโครงค่ะ ไล่สีตามสีผมของเรานะคะ ได้คิ้วตามที่ชอบแล้วค่ะ ต่อจากนั้นปัดแก้มนะคะ สีตามที่ชอบค่ะ หรือสีที่เข้ากับชุดเรานะคะ ปัดเฉพาะแค่โหนกแก้มค่ะ ไม่เน้นมากนะคะ ไล่ไปค่ะ คล้ายๆทำ fit face นะคะ ต่อจากนั้นค่ะ หลักสำคัญของสาวไว้เบาคือการทำ shading หน้าค่ะ คือการใช้ bronzer ค่ะ เลือกให้เหมาะกับสีผิวไม่เข้มจนเกินไปนะคะ กรอบหน้าค่ะ fit face เหมือนเดิมค่ะ ไม่ให้หนักหรือดำจนเกินไปนะคะ ลงกรอบหน้าค่ะ ลงเลยค่ะ ช่วงที่เป็นกรอบผมก็ได้ค่ะ จะทำให้หน้าดูเล็กลงเรียวลงนะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะ ไม่ใช่ตรงเนี้ยค่ะ ฐานจมูกค่ะ ถ้าตรงไหนลงหนักเกินไปเราสามารถกลบด้วยการใช้แป้งนะคะ เราลง bronzer จนเรารู้สึกพอใจละ เนี่ยค่ะ จะทำให้ดูหน้าดูเรียวลง นี่นะคะ bronzer เสร็จค่ะ ตามด้วยสีลิปสติกเลยค่ะ วันนี้ต้องการสีนูด เราก็เลือกสีเลยค่ะ มีพู่กันใช้พู่กันนะคะ ไม่พู่กันก็สดเลยค่ะ ถ้าใครสีปากเข้ม แนะนำให้ใช้ลิปคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นลงก่อนนะคะ เพื่อปรับสีค่ะ พอได้สีปากที่ต้องการแล้วนะคะ ค่ะ ให้เลือกลงค่ะว่าจะทำอายแชโดว์สีอะไร ปากมาขนาดนี้ คิ้วมาขนาดนี้ อ่า นัชชาลงสีเบจก่อนนะคะ เพื่อให้ตาดูกลมกลืนค่ะ เพราะสาวบาร์บี้บราวน์ไม่เน้นการแต่งหน้ามากเกินไปค่ะ จะเน้นประมาณสีโทนโทนนี้นะคะ สีที่เยอะที่สุดค่ะ ลงเปลือกตาเลยค่ะ นะคะ ลงเปลือกตาเลยจ้ะ ค่ะ ค่ะ ลงให้มันกลืนกับผิวอะค่ะ ดูให้รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้แต่งหน้า สีที่สองค่ะ สีที่เข้มขึ้นมาหน่อยค่ะ คือสีประมาณนี้ ถัดลงมา พอให้ตาเราดูสว่างนะคะ เน้นกรีดตาค่ะ แต่ไม่กรีดจนดูว่ามีหาง กรีดแค่หางตาถึงโคนตาเบาๆ แค่นี้ค่ะ เบาๆ แค่นี้ค่ะ เบาๆ ใต้ตากรีดได้แต่ไม่มากนะคะ อาจจะถมด้วย gel liner บางๆ หลังจากนั้นค่ะ ปัดขนตาค่ะ เลือกที่ตัดขนตาให้มันเป็นธรรมชาติงอนเด้งเนาะ ไม่หนาจนเกินไป เทคนิคพิเศษที่จะมานำเสนอกันคือสาวคนไหนที่มีแปรงลักษณะแบบนี้ค่ะ สามารถเล่นกับเขาได้นะคะ จะทำให้ขนตาเรียงเป็นเส้นยาวสวยแต่อาจจะเปลืองมาสคาร่านิดหนึ่ง ทำอย่างนี้ค่ะ ปาดเขาลงไปแล้วก็ปัดขึ้นกับขนตา ปัดประมาณนี้ค่ะ เท่านี้แหละค่ะ คุณจะได้กันเป็นสาวบอบบี้บราวน์สไตล์ สิบ นาที โดยที่ไม่ต้องแต่งหน้ามากจนเกินไปนะคะ สวยใสสไตล์ Bobbi Brown Girl ค่ะ พบกันใหม่เทปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย <laughs> ปากเบี้ยวไปทำฟันมาค่ะ สวัสดีค่ะ